สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องกะทิตื่นเช้ามาสดใสร่าเริงอย่างนี้ค่ะ ก็เพราะว่าน้องกะทินะคะมีตัวช่วยดีๆนะคะ ที่ทำให้จมูกโล่งสบายนะคะ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะคะ ว่าทำยังไงมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรนะคะทำให้น้องกะทิสดใสร่าเริงแบบนี้ค่ะ
วันนี้นะคะหนูกะทิจะมารีวิวว่าในช่วงหน้าหนาวนะคะ น้องๆที่มีการแน่นจมูกนะคะ นอนกลางคืนฟึดฟัดฟึดฟัด หมุนไปหมุนมานะคะ แล้วก็ทำให้น้องหายใจไม่สะดวกนะคะ เราจะมาเผยเคล็ดลับว่าทำไมน้องกะทิถึงนอนหลับยาวนะคะ ก็จริงๆเรามีตัวช่วยนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์นะคะ Happy Noz ค่ะ 3 อัน อันนี้นะคะที่จะคอยช่วย แต่คราวนี้ในแต่ละวันเนี่ยน้องกะทิจะใช้ไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรแรกนะคะ ชื่อว่ายี่ห้อว่า Happy Noz ค่ะ น้องกะทิก็จะใช้ Happy Noz สูตรสี อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูน้องกะทิจะใช้เวลาที่เขาไม่ได้เป็นหวัดนะคะ เป็นปกติ แต่ว่ารู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยโล่งนะคะ อยากให้ลูกรู้สึกสบายนอนหลับสบายๆ อันนี้ก็จะใช้นานนะคะ หมายถึงใช้เป็นส่วนใหญ่ อันนี้ก็จะหอมนานประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ 1 กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วเขาจะมีลายน่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งหมด 6 ลาย โอเค สติกเกอร์หัวหอมสีชมพูค่ะ ให้รู้สึกโล่งสบาย สูตรที่2นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Happy Noz สติกเกอร์หัวหอมสูตรสีฟ้านะคะ อันนี้จะเป็น Anti Bacterial นะคะ คือเป็นแบบฆ่าเชื้อนะคะ ก็จะทำให้ ในกรณีที่น้อง อ้าว หิวเหรอลูก หนูหิวเหรอคะ โธ่ลูก คุณแม่ไม่ให้หนูอดอดอยากๆหรอคะ ให้หนูไม่ได้กินนมเหรอคะลูก โถ กินมือซะแล้วนะคะ อร่อยเนาะ เรามารีวิวต่อนะลูกเนาะ อันนี้นะคะ 1 กล่องเนี่ยก็จะมีแค่4ชิ้นนะคะ ในกรณีที่น้องมีน้ำมูกนะคะ ถ้าเกิดเริ่มมีน้ำมูกก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ก็แปะเอาไว้ตรงหัวนอนนะคะ แม่นุ่นเลือกที่จะแปะไว้นะคะ ที่ บริเวณนี่ค่ะ อันนี้ตัวอย่างที่แม่นุ่นแปะ ก็คือเป็นวางไว้บนหมอน แล้วก็วางไว้บนหัวน้องนะคะ ทำให้น้องได้กลิ่นแล้วก็หอมนะคะ ไม่ได้แตะไปที่ตัวน้อง คุณพ่อคุณแม่เองก็ได้กลิ่นหอมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สูตรที่2 ส่วนสูตรที่3 เหมาะมากสำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นสูตรสีส้ม สูตรสีส้ม Happy Noz เนี่ยก็จะเป็นสูตร Detox PM 2.5 นะคะ อันนี้เนี่ยก็ช่วงนี้เนี่ยใช้เป็นประจำเพราะว่า PM 2.5 สูงเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะตอนเช้ากับตอนกลางคืนหัวค่ำเนี่ย บางวันเนี่ยล่อไป100กว่าๆเลยนะคะ PM 2.5 ก็ยังไงก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับเด็กน้อยนะคะ อีกอย่าง Happy Noz เนี่ยเขาทำมาจาก หัวหอมนะคะ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของไทยด้วยค่ะ
แต่ก็มีข้อห้ามนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์นี้คือห้ามใช้ในคนที่เป็นโรค G6PD หรือว่าแพ้ถั่วปากอ้าเด็ดขาดเลยนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นเคล็ดลับของหนูกะทินะคะ ที่ทำให้ มีโพรงจมูกนะคะ ที่โล่งสบายค่ะ